ใครหนอนั่นเองนะครับ
อันเนี้ย เนี่ยคะ
คุณพ่อคุณแม่ห้อง พี เค ที นะครับรับน้องได้เลยนะครับบริเวณทางออกทางนี้นะครับแต่รับเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแจกของ มอบของขวัญมาให้กับคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถ่ายรูปให้
ตอนนี้ก็เข้าสู่การแสดงชุดที่ห้าแล้วนะคะคุณก๊อฟของห้อง เค วัน สแลช วัน ค่ะ
ใช่แล้วครับตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ แต่รอยยิ้มผู้ปกครองยังไม่หมดไปเลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้เด็กๆพร้อมแล้วนะคะผู้ปกครองพร้อมหรือยังขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเด็กๆหน่อยค่ะ
พิมพ์พิมพ์ น้องพิมพ์
ใคร หนอ รักโลกเท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกายรักเขาไม่นายไม่คิดทำลายใคร หนอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต ใคร หนอ เอาใจ จากเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาเพราะดา คือพัสสุธา นภาดา
หมิงหมิง
มาทำปากกา เพื่อเอานภามาแทนกระดาษเอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนบทว่า ปราดปราดพระคุณไม่พอ ใคร หนอ
เอาเอาเอา
รักโลกเท่าชีวา ใคร หนอ คุยกันทุกเมื่อทุกที่คอย ใคร หนอ ชักชวน ที่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวนั่งรอ ต้องใจคุณ
พอแล้ว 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 ร้อง นี่ดูเพื่อนเต้นรำแล้ว
จะเอาโลกมาทำปากกา จะเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหยดมหาสมุทรแทนหรือว่า ประกาศนักบุญไม่พอ หากลิงน้อย รักเรา เท่าชีวา ใครลิงน้อย ใครกันให้เราขี่คอ ใครลิงน้อย
ไม่เอา
ที่ใจ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวระนอง กัน
โอเค โอเค
โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะสำหรับการแสดงชุดนี้
ใช่แล้วครับจบไปแล้วนะครับสำหรับห้อง เค วัน สแลช วัน นะครับ ต่อไปเป็นห้อง เค วัน สแลช ทู นะครับ เมื่อกี้แอบเห็นน้องหมิงหมิงโชว์สเต็ป